กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับอยู่กันในเกม Line Rangers นะครับ วันนี้ผมจะมา ตะลุยหอคอยอนันต์นะครับ ด่านใหม่นะเป็น stage รอบโจมตีนะครับ เป็นด่าน9ด่าน9ก่อนนะ แล้วมันก็จะมีด่าน 18แล้วก็27ใช่ไหมมันเพิ่มไปทีละ9หรือเปล่าไม่ใช่เหรอ อันนี้เอ้าไม่ใช่ เอ้าคือไม่รู้แหละ <laughs> แต่รู้ ไม่รู้แหละ แต่ทุก10ชั้นมันจะมีอันนึงอ่ะ นะครับ ผมก็จะมาลองเล่นสักหน่อยนะครับ <laughs> ตอนนี้กูคือหนักใจมากเลยนะกับเสียงเขาขายของเป็นรถเล่มาเนี่ยไม่บอก เดี๋ยวฟังเองแล้วกันแม่งว้า หวานเสียงมันโคตรตลกอ่ะ <laughs> ทุกคนได้ยิน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูรั่วเลยไอ้สัตว์ เฮ้ยคือมันยังไงวะ มันไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะทุกคน อะไรวะ โอ้คือเราต้องตีป้อมตรงนั้นให้แตกใช่ไหมตรงป้อมมันอยู่ตรงกลางอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยง่ายจังเลย อะไรวะ มันง่ายยังอ่ะ อ้าวง่าย ไอ้เหี้ยหวานหวานมาอีกแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ยกูจะนอนละเมอไว้เนี่ยไอ้สัสส่วน stage วิ่งนะผมไม่วิ่งนะ ขี้เกียจก็ไม่ได้ขี้เกียจอ่ะกูไม่มีขนนกวิ่งเอาตรงๆคือกูไม่มีขนนกวิ่ง คือกูอยากได้กบ7ดาวมากกว่ากบ8ดาวอ่ะตอนนี้อยากได้กบ7ดาวเอามาทำตัวพีร้อยแอปเปิลเดนนิสนะครับ stage event เป็นธาตุไม้นะก็ต้องเอาธาตุไฟเยอะๆหน่อยนะถ้าคนรวยๆก็มีธาตุไฟเยอะนะ ตอนนี้กบดำผมนะมีอยู่2ตัวนะผมคิดว่าเดือนนี้น่าจะปั้นได้อีกตัวหนึ่งนะ น่าจะดูเป็นดาวินชีนะครับไม่ก็เป็นเจ้า เซลลี่เห็ดพิษนะครับเอามาเล่น stage ยากนั่นเองนะไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรดีนะครับ น่าจะดูเป็นดาวินชีก่อนแหละนะเพราะว่าเซลลี่เห็ดพิษเราก็มีตู้สล็อตอยู่แล้วนะ ประมาณนี้นี่มีไม่ผมว่าจะปั้นเบาตัวตลกนะแต่ว่าไม่น่าปั้นเท่าไหร่นะครับ ที่อยากได้ตอนนี้เลยคือ moon ชุดเยลลี่นะครับผมคือ มันดีมากมันลำนำเย้ายวน stage ยากผมว่ากูผ่านฉลุยอะคือมันมีการข้ามหลังด้วยนะ ผมก็จะพูดในเรื่องของ moon ชุดเยลลี่นะ ผมอาจจะไม่เปิดตอนที่มันเพิ่มโอกาสตอนนี้นะ ผมอาจจะเปิดการันตีถึง 30 ครั้งนะครับ เพราะว่าผมอาจจะรอปลายเดือนก่อนนะครับ ว่ามันจะมีแสงมืดอะไรเข้ามาไหม ถ้าเป็นแสงเนี่ยผมก็ลุ้นให้เป็นเจสสิก้านะครับ อันดับโน 1เลยนะเจสสิก้า โน 2ก็เป็นบาวมายากล โน 3เป็นอาม่านั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นตู้มืดเข้ามาเนี่ย ผมก็อยากได้เป็นอลิสติกินะครับ มีเจมม่วงเนี่ยอยากได้มากๆ ถ้าได้มานะ ผมก็น่าจะเดือนนี้น่าจะเลือกแสงมืดปั้นขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะ เพราะว่าปั้นหลายตัวไม่ไหวจริงๆนะ เดี๋ยวต้องเก็บรูบี้เนี่ยไปเดือนหน้านะครับ เผื่อว่ามันจะมีดีนะครับ ถ้าให้ผมให้เลือกระหว่างมูนชุดเจลลี่ เจสสิก้า กับเจมมืดใช่ไหม ผมก็จะเลือกเป็นเจสสิก้าแน่นอน <laughs> นะมันแบกได้ไง คือมูนชุดเจลลี่มันเป็นทางเสริมนะ คือมันไม่ มันเก่งแหละ แต่ว่ามันเสริมทีม มันไม่ได้แบบตัวหลักโจมตี ซึ่งตัวที่ใช้โจมตีในทีมผมที่มี skill โจมตีแรงๆเนี่ยแม่งมีอยู่2ตัวนะครับ ก็คือเอลซ่ากับอีลิทแค่นั้นสาวผมแดง2คนนะครับ ส่วนกิลนะครับ ก็ช่วยมาแปะชื่อกิลกันหน่อยครับ ที่เข้าร่วม guild war ด้วยนะครับ กูขอร้องนะครับ มาแปะหน่อยนะ กิลกูค่อนข้างจะอนาถานะ กูอยากออกจากกิลนี้เต็มทนแล้วอ่ะ คือแม่งโคตรขยะเลยกิลเนี่ย คือแบบโอ้โหไอ้เหี้ย guild war ไม่เคยเข้าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยคนเนี้ยเขาแบบทิ้งแล้วอ่ะ เขาแบบไม่เล่นแล้วมั้ง เขาไม่เล่นแล้วมั้ง เข้ามาเล่นอยู่ 2-3 ครั้งเองเมื่ออาทิตย์หนึ่งอ่ะ มาลุย PVP บางครั้งก็ครั้งเดียวอะไรแบบเนี้ย ไม่ค่อย login เท่าไหร่อ่ะคนเนี้ย ก็คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับผม